ถือเป็นคำประกาศหลักเรื่องแรกเลยนะคะจากที่ประชุม COP26 กับการดูแลปอดของโลกก็คือการรักษาผืนป่าจากที่ผู้นำไม่ต่ำกว่า 100 ประเทศทั่วโลกมาร่วมกันลงนามในคำมั่นนี้นะคะว่าจะยุติการตัดไม้ทำลายป่าในปี 2030 ค่ะซึ่งในเชิงปฏิบัติก็อาจจะเป็นคำถามนะคะว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่อย่างน้อยก็ทำให้ผู้ที่ติดตามรู้สึกว่าสามารถที่จะช่วยในแง่ของการสร้างความตระหนักเรื่องของการรักษาผืนป่า 105 ประเทศที่ได้ร่วมลงนามไปในคำมั่นในครั้งนี้นะคะก็คือประเทศหลักๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแคนาดา บราซิลรัสเซียจีนอินโดนีเซียคองโกสหรัฐและสหราชอาณาจักรนะคะซึ่งพื้นป่าของประเทศเหล่านี้ที่ได้ลงนามครอบคลุมกันไปก็ไม่ต่ำกว่า 85% ของผืนป่าทั่วโลกก็แสดงถึงพลังนะคะว่าถ้าปฏิบัติได้จริงก็น่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของปอดของโลกค่ะเพราะว่าการดูแลพื้นที่ป่าก็คือการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะการพัฒนาอุตสาหกรรมการเร่งเครื่องในเชิงการผลิตโรงงานต่างๆล้วนแล้วแต่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะทำให้เป็นอันตรายและทำให้อุณหภูมิโลกร้อนขึ้นค่ะสำหรับ 105 ประเทศที่ลงนามไปก็ ไม่มีชื่อของไทยเมียนมาลาวและกัมพูชานะคะแต่สำหรับการดูแลผืนป่าในครั้งนี้ก็ได้เห็นความตื่นตัวของทั้งภาครัฐและเอกชน ลงชื่อกันแล้วจะทำอะไรต่อไปก็คือเตรียมที่จะบริจาคนำเงินเข้าสู่กองทุนภาครัฐและภาคเอกชนนะคะไม่ต่ำกว่า 640,000 ล้านบาทจะนำเงินเหล่านี้ไปดูแลผืนป่าฟื้นฟูผืนดินพื้นที่ทำการเกษตรและดูแลชีวิตของชนพื้นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ป่าต่างๆด้วยนะคะภาคเอกชนของ 28 รัฐบาลก็ได้ให้คำมั่นเช่นเดียวกันนะคะว่าจะไม่ทำการค้า กับบริษัทที่ไปเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าโดยเฉพาะการปลูกปาล์มน้ำมันการปลูกถั่วเหลืองนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยพื้นที่การเกษตรเยอะมากบริษัทการเงินขนาดใหญ่ระดับโลกก็ประกาศเช่นเดียวกันนะคะว่าจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการระดมทุนของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าถ้ามาดูใกล้ๆอาเซียนนะคะประเทศอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ปลูกปาล์มน้ำมันเป็นพื้นป่าใหญ่ที่สุดในโลกค่ะเป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่หมายถึงการทำลายการเกษตรเพราะฉะนั้นเมื่ออินโดนีเซียประกาศเข้าร่วมในคำมั่นนี้ด้วยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีรวมถึงจีนและรัสเซียค่ะเพราะว่ารัสเซียเองก็มีปัญหาในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นการให้คำมั่นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นคำประกาศหลักถึงแม้จะมีข้อสงสัยเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปี 2014 ก็เคยตกลงกันไปแล้วแล้วก็ไม่เห็นจะได้ผลเกิดขึ้นตามมานะคะ ภาพรวมสำหรับการตั้งเป้าหมายของ COP26 นอกจากการลดการตัดไม้ทำลายป่าก็คือต้องพยายามบรรลุให้ได้นะคะว่าจะไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสค่ะเป็นเป้าหมายหลักนะคะแต่ว่าจะทำให้เกิดขึ้นจริงก็หมายถึงการจะต้องลดการเผาไหม้ ฟอสซิลนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่มาจากซากต่างๆขณะที่บรรดาผู้นำที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ก็พยายามแสดงวิสัยทัศน์ค่ะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า
Not hypothetical, destroying
พยายามตื่นตัวและเดินหน้าช่วยกันแก้
people's lives and livelihoods,
ปัญหาโลก
doing it every single day.
ร้อนให้
And this is a moral imperative.
ตื่นตัวมากขึ้นค่ะหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีโจไบเดน
It's also an economic imperative.
ขึ้นเวทีก็ขอโทษขอโพยนะคะว่า
We fuel
4 ปีที่ผ่านมาสหรัฐหายไป
greater growth, new jobs, better opportunities for all our people.
โทษว่าเป็นเพราะ อดีต ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้
And as we see current
Uncontainable
แต่วันนี้ สหรัฐกลับมาแล้วเพื่อที่จะเดินหน้านำทั้งโลกเข้าไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ
unless we make this COP26.
Will demonstrate to the world the United States is not only back at the table, but hopefully leading by the power of our example. I know it hasn't been the case, and that's why my administration is working overtime to show that our climate commitment is action, not words.
We face a stark choice.
ทางโจไบเดนก็พยายามจะบอกว่าถ้า
Either we stop it or it stops us.
เน้น เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมคนอเมริกันก็จะยังมีงานทำนะคะและใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น
And it's time to say enough. Enough of brutalizing biodiversity.
อีกท่านหนึ่งค่ะเลขาธิการสหประชาชาติท่านนี้ล่ะค่ะแอนโทนิโอ
Enough of killing ourselves with carbon.
กูเตเรส ขึ้นเวทีกล่าวเปิดการประชุม
Enough of treating nature like a toilet.
ในฐานะที่ UN เป็นแกนหลักในการจัดงาน COP26
Enough of burning and drilling and mining our way deeper.
ก็เปรียบเปรยว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมมาจากฝีมือมนุษย์
We are digging our own graves.
ใช้ประโยคที่เจ็บแสบไม่น้อย ค่ะ
We face a stark choice. We face a stark choice. Either we stop it or it stops us. And it's time to say enough. Enough of brutalizing biodiversity. Enough of killing ourselves with carbon. Enough of treating nature like a toilet. Enough of burning and drilling and mining our way deeper. We are digging our own graves.
And the anger and the impatience of the world will be uncontainable unless we make this COP26 in Glasgow the moment when we get real about climate change.
เป็นตัวอย่างของเสียงผู้นำที่ไปแสดงวิสัยทัศน์กันบนเวทีนะคะแต่ผู้นำสองท่านที่ผู้นำท่านอื่นๆก็คงจะคิดถึงไม่น้อยก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียไม่ได้ไปร่วมงานด้วยตัวเองนะคะไปทางวิดีโอคอลโจไบเดนถึงกับเปรยว่าแหมผิดหวังจริงๆที่ไม่ได้พบท่านสีจิ้นผิงในงาน COP26 นะคะเมื่อได้ฟังวิสัยทัศน์ของบรรดาผู้นำแล้วนักเคลื่อนไหวที่อยู่นอกห้องประชุมที่ฟังอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบรรยากาศภายนอกห้องประชุมเต็มไปด้วยการประท้วงการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มต่างๆด้วยค่ะ
No more blah, blah, blah. No more blah, blah, blah. No more blah, blah, blah. No more blah, blah,
โดยเฉพาะนักเคลื่อนไหวชื่อดังคนนี้นะคะเกรตา ทันเบิร์กก็คงจะไม่อยากฟังเลยว่าผู้นำพูดอะไรเพราะว่าเกรตาบอกว่าพูดไปก็แบบนั้นแหละ ได้แต่แซงว่าพูดออกมาแสดงวิสัยทัศน์แต่ไม่ได้มีการนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ
Inside COP, they are just politicians and people in power pretending to take our future seriously, pretending to take the present seriously of the people who are being affected already today by the climate crisis. Change is not going to come from inside there. That is not leadership. This is leadership. This is what leadership looks like.
ย้ำว่าต้องฟังเสียงของประชาชนนะคะนี่แหละค่ะภาพของผู้นำไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปร่วมเวทีในครั้งนี้ด้วยได้จับมือกับโจไบเดนและนี่ก็คืออังเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีนะคะมีรายงานว่าอังเกลาทักว่าได้พบคุณอีกแล้วนี่ก็คือจับมือทักทายกับจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาค่ะ เป็นผู้นำหลายๆท่านนะคะและเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษนายกรัฐมนตรีก็ได้ทักทายได้พบ พูดคุยกันด้วยนะคะเป็นผู้นำหลายๆท่านค่ะที่นายกรัฐมนตรีได้พบในครั้งนี้และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ถึงการตั้งเป้าหมายของประเทศไทยในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสองในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ เพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว ขอบคุณครับ
นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าไม่มีโลกใบที่2และนี่ก็คือบรรยากาศที่ทักทายกับบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษและอันโตนิโอ กูเตเรสค่ะเลขาธิการสหประชาชาติ ได้ทักทายพูดคุยกันเล็กน้อยด้วยนะคะ ทั้งสองท่านก็บอกว่าเป็นผู้นำของประเทศไทยที่ไปร่วมงานค่ะ สำหรับแนวทางของประเทศไทยนายกรัฐมนตรีบอกว่าไทย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงร้อยละ 0.72 ถือว่าปล่อยน้อยนะคะแต่ว่าก็ถูกกระทบอย่างร้ายแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะฉะนั้นไทยก็เข้าร่วมกับขอบด้วยและตั้งเป้าหมายค่ะว่าจะเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ให้ได้ในปี 2065 ค่ะและนายกรัฐมนตรีได้ย้ำที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกในปีหน้านะคะระบุว่าไทยได้กำหนดให้แนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ ที่ไม่ทำลายระบบนิเวศนะคะเป็นวาระหลักในการประชุมในไทยด้วยค่ะ